เฮ้ยเราหิวจังเลยอ่ะเจคิด เฮ้ยนั่นไงกล้วยไปกินกันดีกว่า นอกจากกล้วยกินสดๆแล้วยังเอาไปทำอะไรได้อีกนะ งั้นเราไปหาคำตอบกัน ไปกัน นั่นผอนี่ไปถามผอกันผอคะทำไมกล้วยเอาไปกินสดได้อีกแล้วเอาไปทำอะไรได้
อะไรกล้วย
กล้วยเอาไปทำอะไรได้
ส่วนไหนของกล้วยล่ะ
หวี
ฮะ ผลกล้วย เอาไปทำอะไรได้อีก ถ้ามันเป็นผลดิบๆก็สามารถเอาไปแปรรูปอาหารเอาไป ทอดนะเคยเห็นกล้วยทอดไหมเอาไปทำกล้วยทอดก็ต้องเป็นกล้วยที่ ใกล้ๆจะสุกแล้ว หรือสุกแล้วก็เอาไปทอด แล้วก็เอาไป ประกอบอาหารได้เอาไปแกง เช่นแกงหมู หรือว่าแกง เนื้อสัตว์ต่างๆก็ได้ก็เป็นอาหารได้ อะไรอีก
แล้วหัวปลีล่ะคะพอไปทำอะไรได้บ้าง
หัวปลีเหรอ หัวปลีก็ เอาไปเป็นอาหารได้ เอาเป็นอาหารได้ ก็ถ้าบางคนชอบกินดิบ ก็เอาไปเป็นผัก ในการกินกับเช่น ผัดไทย ส่วน อันอื่นก็เอาไปเช่น เอาไป ต้ม ทำเป็นผักกินกับน้ำพริกกะปิ ก็ได้ แต่ต้มนะ ถ้าบางคนไม่อยากกิน แกงเลียงเขาเรียกแกงเลียงหัวปลีซึ่งประโยชน์ของกล้วยก็เยอะยังมีอีกต่างๆอีกเยอะแยะ นะ อยากรู้อะไรอีก ไม่มีแล้วขอบคุณครับ
เฮ้ยเราไปถามแม่ครัวกันเผื่อแม่ครัวรู้เนาะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
กล้วยเอาไปกินสดได้แล้วยังเอาไปทำอะไรได้อีก
เอาไปทำ ทอดกล้วยทอด เอาไปทำกล้วย บวชชีได้ ไปตาก ก็เอาไปทำกล้วยต้มได้ค่ะ
แล้วหัวปลีเอาไปทำอะไรได้บ้าง
เอาไป ต้ม เอาไปเลียง
ก็ได้ แล้วก็แกงเลียงก็ได้
แกงเลียงได้ครับ
ปีอ่ะ แล้วก็เอาไปยำหัวปีก็ได้
แล้วก็ไปยำปลา
ได้เยอะแยะเลย
เป็นเหมือนขนมจีนได้
เอาไปปักน้ำพริกก็ได้ ต้ม
คะนอกจากกล้วยเอาไว้กินสดแล้วเอาไปทำอะไรได้อีกคะ
ว่าไงคะ โอ้ก็เอาไปทำได้หลายอย่างนะเอาไปทำเป็นกล้วยตากก็ได้ใช่ไหมเอาไปทำอะไรได้อีกนะ กล้วยผลกล้วยใช่ไหม เออเอาไปทำส้มตำก็ได้ใช่ไหมตอนนี้มันยังดิบอยู่นะเออ
แล้วหัวปลีล่ะครับเอาไปทำอะไรได้
หัวปีเราหัวปีเนี่ยเขาเอาไปทำอาหารได้นะเช่นก็เอาไปทำแกงเลียงใช่ไหมเออแกงเลียงเอาไปทำเป็น งานประดิษฐ์ก็ได้ นะเอาไปทำเป็นอะไรสวยๆงามๆก็ได้ นะหรือบางคนเขาเอาไปทำเป็นอาหารได้หลายอย่างเอาไปยำก็ได้นะเอายำเอาไปใส่น้ำแล้วก็ใส่น้ำส้มสายชูมันจะได้ไม่ดำแล้วก็ไปยำอร่อยใส่มะพร้าวด้วย
สวัสดีครับครูออยค่ะหนูขอถามอะไรได้ไหม
ค่ะ ได้ค่ะมีอะไรคะ
กล้วยนอกจากกินสดแล้วเอาไปทำอะไรได้อีกคะ
กล้วยถ้าเรานอกจากเราจะกินสดได้แล้ว เราสามารถนำไปประกอบอาหารได้ เนาะอย่างเช่นถ้าเป็นขนมหวานก็จะมีอะไรบ้างลูกที่เราเคยรับประทานที่ทำจากกล้วย กล้วยบวชชีได้ไหมกล้วยอะไรได้อีก กล้วยปิ้งกล้วยอะไรได้อีก กล้วยฉาบใช่ไหมกล้วยฉาบกล้วยปิ้ง หรือไม่ก็ ถ้า เอาไปต้มแล้วก็มา รับประทานก็ได้ นะคะถ้าเราไม่กินสดเราก็สามารถที่จะนำไปประกอบอาหารอย่างอื่นได้ถ้ากล้วยห่ามกล้วยที่มันห่ามเอาไปทำอะไรได้ใครเคยรับประทานบ้าง ทำอาหารได้นะคะเอาไปใส่ แกงอย่างนี้ก็ได้นะคะแต่ต้องเป็นกล้วยที่มัน ห่ามก็คือแก่จัด นะคะไม่ใช่สุกงอมถ้าสุกงอมส่วนใหญ่ก็จะเป็น กินสดๆเนาะเป็นอย่างนั้นหรือไม่ก็กล้วยปิ้ง กล้วยปิ้งกล้วย เชื่อมอย่างเงี้ย ค่ะ
จากที่เราไปค้นหากันมากล้วยทำอะไรได้หลายอย่างเลยเนาะ ใช่ใช่ทำขนม เช่น กล้วยบวชชี กล้วยเชื่อม กล้วยตาก แล้วทำอะไรได้อีกนะยาดา ทำอาหารไง เช่น เอาไปใส่แกง ก็เอาไปต้มจิ้มกับน้ำพริก วันนี้เราจะกลับไปให้แม่ทำให้กิน โอเค